วันนี้ก็จะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลง ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ รอบๆเนี่ยก็จะเป็น วิวของทุ่งนานะครับ สลับกับ สวนไทรเกาหลี ก็จะมีลมพัดเอื่อยๆ ตลอดนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับอยู่ตำบลบึงสารนะครับ องครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าของแปลงที่ดิน จากถนนลาดยางนะครับ เข้าไปถึงแปลงที่ดินเนี่ยก็จะประมาณสักสามร้อยเมตร ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุมชนนะครับ มีบ้านอยู่หลายหลังนะครับ แต่โซนที่เป็นบ้านคนเนี่ยก็จะอยู่กระจายกระจายกันไปนะครับ ด้วยเนื้อที่ของ แต่ละหลังเนี่ยคือเขาเขาจะมีเนื้อที่เยอะนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นคลอง ส่วนใหญ่คนก็จะอยู่ริมคลองนะครับ หรือหน้าถนนก็มีนะครับ สภาพของที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ เป็นที่ดินที่ถมไว้แล้วนะครับ เดิมเนี่ยคือเป็นโครงการจัดสรรเก่านะครับ เราก็จะเห็นถนนถนนเนี่ยเป็นถนนหินคลุกนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ทางเข้าของแปลงที่ดินเนี่ยเข้ามาสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังเป็นหลังใหญ่เลยนะครับ แล้วจาก เพื่อนบ้านเข้ามาถึงที่ดินเนี่ยก็จะประมาณสักอีกร้อยเมตรนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็มีระบบสาธารณูปโภคก็คือมีท่อระบายน้ำนะครับเป็นโครงการจัดสรรเก่าเนี่ยคือเขาก็จะมีท่อระบายน้ำมีถนนมีเสาไฟนะครับ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรของบ้านหลังแรกในซอยนี้นะครับ ที่ดินหันไปทางทิศเหนือนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินเนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือ ที่ดินอยู่คลองสิบห้านะครับ คลองสิบห้าเนี่ยมันจะมีสาม สามเส้นนะครับ จะมีสิบห้าบนสิบห้ากลางสิบห้าล่างนะครับสิบห้ากลางเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ จะวิ่ง เลี้ยวซ้ายออกไปทางถนนรังสิตนครนายกก็ได้นะครับ หรือจะเลี้ยวขวา ไปออกถนนลำลูกกาก็ได้นะครับ หรือจะไปตลาดคลองสิบหกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจาก ตลาดคลองสิบหกออกไปหน่อยนึงออกจากคลองไปนะฮะก็จะมี ปั๊มน้ำมันมีร้านสะดวกซื้อนะครับ หรือจะเป็นตลาดใหญ่ก็คือที่คลองสิบเอ็ดนะครับ อยู่กึ่งกลางนะครับ อยู่กึ่งกลางนะครับ จะออกทางนครนายกรังสิตนครนายกก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านในซอยนี้นะครับ ที่เขาเอ่อ มาปลูกบ้านไว้อยู่หนึ่งหลังนะครับ ทางออกก็สะดวกนะครับ เป็นทางออกของหินคลุกนะครับ หินคลุกบดอัดนะครับ มาถึงถนนลาดยางนะครับ รอบๆนี้เราก็เห็นนะครับ ก็จะมีต้นไทรเกาหลี เพราะโซนเนี่ยเขาก็จะทำเป็น ไทรเกาหลีนะครับ จะปลูกไทรเกาหลี แล้วก็สองข้างถนนนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ สนใจที่ดิน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง หรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือนัดดูที่ดินนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม K Interest ครับ สวัสดีครับ